สลับก่อนสวยผ่าเลยครับอือนี่เนี่ยโดนโดนโดนสั่งซุดมาตีนั่นแหละ นี่เอาดิ โยวัสสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะจ๊ะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้นะท่านผู้ชมนะเออเปิดให้เล่นแล้วนะครับท่านผู้ชมมันเป็นแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัยเลยนะคนดูลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปน้องมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android แล้วก็คอมพิวเตอร์มือถือนะท่านผู้ชมนะไอคอมพิวเตอร์ พี ซี คอมพิวเตอร์มือถือคืออะไรวะ <laughs> นะท่านผู้ชมก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชม สนุกอยู่นะเกมนี้ นี่นะอันนี้ผมเล่นนามิโลกใหม่นะคนดูนะ อย่านี่นะไฟช็อตสวยอือ จริงไปเลยซุดนี่นะนามิโลกใหม่เราโคตรตรึงคนดู อย่านี่นะอือ โหดจัดโหดจัดคนดูนามิเรา นี่แน่สวย สวย นี่สั่งซุดไปโจมตีนะ นี่ อือเป็นไงล่ะเอาดิ เป่าเรียบร้อย <laughs> คาวินิถึงกันล่วง อย่างนี้เราต้องปล่อยไอ้นี้ไปก่อนนะปล่อยปล่อยไอ้นี้ไปเยอะ ปิ้ว ปิ้ว สวยไปโจมตีนางหน่อย โดนอือเอาเว้ย นี่ไฟช็อตไฟช็อตสวยสุดอือเอาเว้ย สวยสวยเอาดิ เดี๋ยวปล่อยมีดเยอะๆครับ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ โอ้ยผิวอยู่ผิวอยู่ เออเออ ผมจะปล่อยสายฟ้าละ สวย เออนี่ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึงสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โดนไปไหนอือรัวๆครับรัวๆ นี่แน่ ถือว่าเหลี่ยมอยู่ ถือว่าเหลี่ยมได้อยู่โอ้นามิเป็นตัวหนึ่งที่ที่โกงนะแต่ว่าผมเล่นไม่ค่อยชินเวลาเจอคนน่ะ ตาย <laughs> เฮ้ยถือว่าโหดถือว่าโหด <laughs> แต่ตอนเล่นจริงๆไม่ <laughs> ไม่ใช่ ปิ้วสวยปิ้วสวยปิ้ว ปิ้ว ตีตีตีก่อน อือ เดี๋ยวเป่านี่แน่ สวยนี่แน่โดน โคตรตรึงโอ้โหยังผิวนามินามิวาโนคุนิโอ้โหมองไม่เห็นมองไม่เห็นเลยเลยเนี่ย อือ สลับก่อนสวยผ่าเลยครับอือนี่แน่โดนโดนโดนสั่งสุดมาตีนั่นแหละ นี่เอาดิ อย่าเป่าปิ้วอือ อือ ไดโคกลู นี่แน่ เฮ้อ เออล่วงไปเงี้ยนะนามิโนตรึงของเรา <laughs> โหดอยู่โหดอยู่แต่พอเล่นเจอคนจริงๆไม่ไหวนะไม่รู้เป็นอะไรนะ ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย มันวนมันวนคนดู วิธีการโหลดวิธีการลงเนี่ยไปดูด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ แล้วก็วิธีการสมัครนะครับผมทำสอนไปแล้วนะครับ <coughs> มันมึงรับของก่อน สวยครับพี่ เย้ กูดบอย กูดบอยแล้วก็ไอ้บูธ อะไรต่อนะอ่า ดูเดี๋ยวผมดูก่อน ภารกิจเราไปถึงไหนแล้ววะโอเคเรามีแปดใบอ่ะเก็บไว้คนดูไว้สุ่มตัวรอบหน้านะครับ ไปลุยต่อครับจริงๆมันมีเล่นแบบแนวเนื้อเรื่องด้วยนะแต่ว่าผมแบบมาเล่น พี วี พี เนาะ มาไล่เก็บเอ่อ ของรายวันนะคนดูนะ วันนี้ก็เล่นนามิโนตรึงสักหน่อยจะได้ชิวๆไปสิวได้ไงเฮ้ย เอาเว้ยเอาเว้ย มาว่ามาว่าเฮ้ยเจอคนไหมนี่ เจอคนนี่เหงาเลยนะบอกเลย เออโอ้เจอคนนั่นนี่นี่แน่ อย่าให้มันได้เล่นอย่าให้มันได้เล่นสวยอย่าให้มันได้เล่นสวยอย่าให้มันได้เล่น ลง skill ไปเยอะ เว้ย dash เราหมดคนดู เออ เอาว่ะเอาว่ะ นี่เอา อะไรวะเออ โอ้ยโดนอุ้ยถึงไอ้ถึงเฉยเลย <laughs> ทำไมถึงวะ ไอตัวเดิมหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ ไอเจอเจอบอสอลินได้เจอคนแม่งไม่ไหววะ น่ะโอ้โหแม่งอย่างผิวแฉง <laughs> แฉงมึงก็ผิวเกิน เฮ้ย เอออย่าอย่า มันจะกดมันจะกดให้เราแพ้ไงเมื่อกี้นี้ เออ มาดิ แบมสวยอือเป่าไปเลยเอาดิ นี่โอ้ยไม่โดนเฉย ไม่โดนได้ไงวะ จั่ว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  นี่ถีบมันออกไปก่อนครับ อ๋อ บากายรู้ไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ ไอ้บ้าเกม ไอ้บ้า เกมมึงทำมายังไงเนี่ย นี่ โดน นี่เอาไปคืนกูก็มี โอ้ นี่ดินี่ดิเอาดิ ใครจะได้ก่อนใครจะได้ก่อนสวยโดนตายไปซะ ฮือ ต่อไปคาวินิสไอ้นี่มันชอบเล่นสายนี่นี่ว่ะคนดูสาย ก็เรียกว่าสายทำ damage นี่ว่ะ นี่ โดน เออบีบตีน โอ้ยถีบวืด เล่นยากอยู่เล่นยากอยู่คนดูอย่างเงี้ย โอ้โห วืดได้ไงวะ จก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 โอ้มันหลับแล้วมันหลับในมันมี skill หลับใน เออ บากะ หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop ได้อยู่ได้อยู่คนดู พอได้รุ่นพอได้รุ่นพอได้รุ่น สวย พอได้รุ่นโดนเฮ้ยกดเกินไหมกด skill เกินไปหน่อยคนดู สวย เอาดิเอาดิ ถึงวิธีคลั่งวิธีคลั่ง ตาย <laughs> เอาดิเหลืออีกตัวหนึ่งเว้ย นี่โอ้ยตายแล้วคนดูชุดนี้ผมไม่รอดเออ ไข่นูอัดมุมเออบากาบากา บากายูโร เอาดิเอาดิ มาเว้ยคนดู พี วี พี ต่อเรื่อยๆตึงๆครับบอกเลย ต้องมีสักวันแหละที่นามิเราชนะผู้เล่นทั่วไปได้ เฮ้ยกูจะท้อ มาเลยจับมาเลยจับ ลุยเลยจับ เออ เออ เออสวย skill ไว้ครับ ปั๊บ เออ เฮ้ยหลบได้ไงวะเมื่อกี้เนี่ย เออโอ้โหคาตาคุริโหดจัดไอ้นี่ ไอ้หนุ่มคาตาคุริโนตรึง เออโดนอีกแล้วโอ้โหโดนลุมยำจัดเลย เออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหรัวๆเลยกูโอ้โหรัวๆเลย <laughs> จะเอาอะไรไปสู้มันวะนะ นี่ไม่โดนเลยด้วยนะ skill อ่ะ โอ้โห กูอย่างชอบเลย นะ อือ หยิบก่อนครับ สับสับสับ นี่เนี่ยครับสวยอะไรเหรอ อะไรเบืออะไรเบือ นี่ อือ พาสวยโดนนี่เนี่ยบากายโร สับสับสับมึงจะใช้ skill อีกแล้วเหรอหือ อะไรเหรออะไรเหรอ นี่โดนโดน อือฮ่าฮ่า อย่านะน้องเดี๋ยวลองนะจ๊ะ สวยอุ้ย ฮารุจิซังนี่เนี่ยเตะก่อนเลย โอ้ยมันมือไวจังวะไอ้หนุ่มนี่มือโคตรไวเลยอ่า ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อนครับพี่ นี่ ว้า ตัวใหญ่ไปหน่อยเป้าใหญ่ เฟสเฟกโอ้โหโดนครับ โอ้โหโอ้โหนี่แน่สวย เออ สวยครับ โดนอยู่ โดน <laughs> เจอ skill เสริมมันเล่นก่อนปะโถเอ้ย Come on man โดน ไอ้ นี่ดิ มาเลยมาเลย เอาเลยจิซึง Face of effect โดน โอ้ มันกด skill counter พอดีเลย counter strike หรือเปล่าโอ้โห เป็นล่วงเลยนะเนี่ย ย่า เออ หนัวจัดหนัวจัดคนดู นี่แน่ เฮ้ยมึงก็ขยันจริงๆเนาะ ฟังฟังฟัง ฮะ อะไรอ่ะเออ โอพี่ก็เวอร์เกินจะเล่นยังไงล่ะเอาแต่ละวันแต่ละมือแต่ละดีนี่เอา โอ้ ว่าแต่เฮก เฮ้ย ไม่ไหวไม่ไหวแกก็โหดเกินไปหรือปู บ้ากะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกมอ่า One Piece Fighting Path นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ในล่างคำใหญ่ใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้BIGCOKE ตะกอนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย